พี่น้อง มื้อนี้มาถ่ายสวนหย่อมให้เบิ่ง งามงาม มื้อนี้ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ พากันเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อนี้กับน้องสาว ผู้น้องตุ้ย อยู่ในชุดแม่ครัวเด้อมื้อนี้
ค้างตลอด
เมาค้างตลอด ดอกไม้กำลังงาม
เป็นนางค้างตลอด
อันนี้ต้นปาล์ม โอ้ย ต้นปาล์มเอาดอกหลายแท้นะ
พอเราตัดถิ่ม
ตัดอีเพอ
สามดอก เรามาตัดถิ่ม คันอันอ้อมัน อันนี้มันเหม็น
บ่
เออ โอ้ย คันมันบาน มันจบ มันเหม็น
มันจบ อย่าให้เราตัด มันละจบ นี่ เอาดอกไม้อยู่นี่ อันนั้นหนึ่งไปเสือ
เราอ้อ
บ่
มันตาย เราถิ่ม
นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็แม่น้ำหลังบะ หลังพุ้นดอกไม้ ท่านพ่อเพิ่นมักปลูกดอกไม้ เออ หน้าฮ้อนบ่ได้จักเอาออกได้นี่ เห็นบ่พี่น้อง พ่อลาวมักปลูกดอกไม้ ปลูก แม่นเบิดเลยนี่ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ท่านพ่อเพิ่น
เอาติเบิด
มีแต่ดอกไม้ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ อันนี้ก็หม่องนั่งดื่มเบียร์เด้อพี่น้อง
สวนหย่อมหม่องนั่ง
สวนหย่อมหม่องนั่งดื่มเบียร์ น้องตุ้ย น้องตุ้ย น้องใจ น้องกบ น้องราตรี มา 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 นี่แหละหม่องนั่งดื่มเบียร์ซุมเฮานี่ นี่ พี่
มาเด้อน้องกบ น้องกบกับน้องราตรีเนาะ น้องกบ น้องราตรีนั่นล่ะ หม่องหาหอยกับกี้นั่นล่ะ ทางน่ะ หม่องหาหอยกับกี้
ตัวนี้ก็หม่องย่าง อันนี้บาร์เบียร์ อันนี้บาร์เบียร์
เรือ พี่เมฆเรือที่จะพาอันพายอันนี้ นี่ไงพี่เมฆ เขาเดินนี่ไปกินน้ำเนาะ
เออ เด็ด เด็ด เด็ด
บ่ พี่เมฆเบิ่งน้ำมันขึ้นต้องตักออก
ใส่
นี่เรือน่ะ ต้องตักน้ำมันออก
น้ำสิท่วมเรือเลยนี่ เรือพาย
เออ เอ้ย เก็บอันนี้ไปนะ
ผักอันนี้ก็แซ่บจุน
อันนี้เขาว่าผักกันเวียดนาม เพราะว่า
กินกับเมี่ยงก็แซ่บแท้ๆ อันท่านพ่อเพิ่นว่าเรา นี่พี่น้อง ผัก
ปลูกเป็นดอกไม้แล้วนะ
นี่ เห็นบ่ นี่ ฝรั่งเขาปลูกเป็นดอกไม้ เฮาปลูกเป็นผักกับแกล้มพี่น้อง นี่ นี่ กินกับน้ำตกก็แซ่บ กับเมี่ยงก็แซ่บ ผักอันนี้นะ ลาวมักปลูกพี่น้อง มื้อนี้ของเรานะ พ่อนะ ลาวมักปลูกดอกไม้
พ่อมักดอกไม้
แทนที่จะเป็นผู้หญิงปลูกได้พี่น้อง อันนี้ของท่านพ่อ ท่านพ่อเพิ่นมักดอกไม้ นี่ แม่นเบิด นี่ดอกไม้ลาว อันนี้ดอกหยังพี่ใหม่ก็บ่ฮู้ อยู่เฮือนพี่ใหม่ก็มี อันนี้มันสิมีสีม่วง สีแดง สีชมพู แต่ดอกอันนี้ดอกลิลลี่พี่น้อง นี่ดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่ อันนี้คือดอกลิลลี่ อันนี้เพิ่นปลูกหยัง อันนี้เสี่ยง ท่านพ่อปลูกหยังอันนี้นะ อ๋อ กระถางกล้วยบ่ นี่ ว่าเพิ่นปลูกใหม่ตัวนี้เนาะ ตะกี้บ่เห็นเนาะเสี่ยงเนาะ
ปลูกมื้อแต่ละปีนะไม้ แล้วก็หลายหมื่นซื้อดอกไม้มาปลูก
นี่ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้มาเด้อน้องโกม น้องราตรี นี่มีแต่ดอกไม้ อันนี้หม่องนั่งดื่ม
ไป
หม่องนั่งดื่ม
ไปกินอัน
พุ้นธนาฮอน บรรยากาศ มีแต่ดอกไม้สวยๆ นี่ ดอกอันนี้แฮงงามนี่ ดอกอันนี้นี่
บ้านเฮาเขาเอิ้นหยัง ดอกมันขะแง่บ่
ดอกขะแง่นะเสือ ถ่ายรูปเอาอีกอันนึงงามๆ นี่ เดี๋ยวสิ
ชอบมาชอบปิดมือเด้อ
เดี๋ยวชอบสิปิดดอก
ไปกินข้าวปุ้น
ไปกิน ก็ไปกินขนมจีนกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบาย ให้พี่น้องเบิ่งผักกะเดาเด้อพี่น้อง ผักกะเดา แต่พุ้นไปเก็บเอากกพุ้นตำมีหม่องเก็บนำ นี่น้องกลม น้องกลม ถ้าเก็บหอยกับกี้น้องราตรี มา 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 พี่ใหม่สิพายาว <laughs> พาเก็บหอยกับกี้ ดอกไม้อันนี้ก็งามงามพี่น้องเห็นบ่ นี่ แค่นี้ก็นอ บ๊ายบายจ้า